แล้วก็เจอทั้งพวกพยากรณ์พวกที่ขยันพยากรณ์ พยากรณ์เป็น พระนี่แหละแล้วเที่ยวพยากรณ์คนนี้เป็นโสดาบันสกทาอนาคาอรหันต์อะไรเนี่ย ผมก็เจอมาหลายเหมือนกัน ไปเจอเขาพยากรณ์ ฆราวาสคนหนึ่งเป็นโสดาบัน ผ่านไปไม่กี่ปีก็ผิดศีลห้ากระจายเป็นชุดเลยอย่างเนี้ยมันก็ มันดูมันไม่มาตรฐานเลยอ่ะนะอ่า แล้วเขาเอาอะไรมาพยากรณ์เอาหลักเกณฑ์อะไรมามันไม่มีเลยครับนั่งหลับตาเอาแล้วก็ชี้ไป หรือบางคนก็ไม่แค่เดินผ่านเขาบอกเนี่ยเขารู้แล้วคนที่เดินผ่านเนี่ยเป็นสกทาคามีอืม โอ้ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆถ้าเราดูแล้วใน พระสูตรเนี่ยจะไม่มี จะไม่มีที่ สงฆ์สาวกในครั้งพุทธกาลเนี่ยเที่ยวพยากรณ์ใคร เราดูง่ายๆเราดูพระสารีบุตรมือขวา มือซ้ายพระโมคคัลลานะ เอาพระอนุรุทธะอีกรูปหนึ่งเลิศด้านทิพยจักขุเอาสามรูปนี้ก็ไม่เคยกล้าพยากรณ์อะไรใคร เพราะนั้นมันมันมันไม่ต้องไปพูดถึงรูปอื่นหรอกครับนี่ขนาดแบบโอ้โหสุดยอดละพระอนุรุทธะนี่นั่งดูตรวจดูการเกิดตายของสัตว์ทั่วโลกธาตุ เก่งขนาดไหนเป็นเอตทัคคะ ก็ยังไม่กล้าพยากรณ์ชี้คนนั้นคนนี้ว่าเป็นอะไร โมคคัลลานะเลิศทางฤทธิ์มาเห็นเทวดาพยากรณ์อริยบุคคลยังสงสัยเฮ้ยเทวดามันพยากรณ์ไง มันไม่ควรจะสงสัยใช่ไหมครับถ้าภิกขุในธรรมวินัยในนั้นเนี่ยพยากรณ์อริยบุคคลกันได้ท่านจะสงสัยทำไมแล้วตัวท่านเป็นผู้เลิศทางฤทธิ์ท่านจะสงสัยทำไม ท่านก็สงสัยเอ๊ะใครพยากรณ์ได้ขนาดนี้ เหาะตามเทวดาคนนั้นไปเลย นะ ก็ถามว่าเอ๊ะ เอ่อเทวดาทุกคนเหรอพยากรณ์ตรงนี้ได้ นะ อ่า เนี่ย ก็นั่งไล่ถาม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  เสร็จแล้วก็กลับลงมาบอกพระพุทธเจ้า บอกว่าได้ได้พูดคุยกับเทวดานั้นแล้วมีอย่างงี้งี้อืม พระเจ้าบอกว่า แล้ว พรหมคนนั้นนะคือเป็นเทวดาชั้นพรหม บอกพรหมคนนั้นไม่ได้บอกบุคคลที่เจ็ดเหรอเขาบอกมาแค่หกบุคคล นั่นก็คือสรุปแล้วนะโมคคัลลานะไม่ต้องเหาะไปหรอกแค่นั่งถามพระเจ้าก็จบแล้ว เราไปถามพรหมพรหมตอบไม่หมดอีกด้วยนี่ อย่างเงี้ย นะ นั่นก็คือถ้าดูตรงเนี้ย ก็จะมีในกลุ่มของเทวดาที่เป็นอริยะตรงนั้นเนี่ยที่จะพยากรณ์ตรงเนี้ย แต่ในตัวอย่างที่เป็นภิกขุในธรรมวินัยจะไม่เคยเจอใครเลย นะครับอ่า ก็จะมีกรณีเดียวที่เราเจอแล้วก็ แล้วก็มีการมาพูดคุยกับพระศาสดาแล้วพระศาสดาก็ ก็บอกนะแต่ก็ไม่ได้บอกรับรองตรงนั้นด้วยบอกแค่ว่าเออที่พรหมนั้นน่ะก็บอกว่าอริยบุคคลเนี่ย ในเทวดาเนี่ยมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยหกบุคคลเนี่ย บุคคลที่เจ็ดเขาไม่ได้บอกเราขาดเป็นหนึ่งบุคคลแล้วพระเจ้าก็พยากรณ์บุคคลที่เจ็ดให้ นะครับ นี่คือตัวอย่างที่เราเจอ ดังนั้นเนี่ย เรื่องการพยากรณ์เนี่ย แล้วเราไปเจอในมิคสาลาสูตรที่พระเจ้าห้ามเนี่ย สรุปแล้วมันคือมันทำไม่ได้หรอกในความเป็นมนุษย์ถ้าดูแล้วยังไม่มีมนุษย์ที่สามารถพยากรณ์อริยบุคคลใครได้ นะ แล้วตัวอย่างภิกขุในธรรมวินัยที่พยากรณ์ระดับเอาผู้เลิศทั้งหลายเนี่ยก็ยังไม่มีตัวอย่าง อย่างนี้ครับ ดังนั้นเราก็อยากจะฟันธงว่าว่ามัน มันไม่เราไม่เคยเห็นตัวอย่างที่ภิกขุในครั้งพุทธกาลเนี่ยเที่ยวพยากรณ์อริยบุคคลแก่บุคคลใด นะครับ ประกอบกับในมิคสาลาสูตรที่พระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าอานนท์เพราะเหตุนั้นแลพวกเธอทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเองเราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ แล้วไปดูประกอบในทศพลญาณของพระศาสดา ที่ พระองค์มีทศพลญาณสิบอย่างสาวกมีซ้ำกับผู้เจ้าบ้าง บางส่วนอีกส่วนกลุ่มหนึ่งก็ไม่มี อย่างที่ไม่มีชัดๆคือการรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคล การรู้ฐานะและอัฐานะตรงเนี้ยมีในเฉพาะตถาคต นะ ส่วนอื่นเนี่ยที่มีซ้ำกับผู้เจ้าคือเช่นปุเพนิวาสานุสติญาณหรือจุตูปปาตญาณ แต่ไม่เหมือนก็คือ ไม่สุดของผู้เจ้าเนี่ยเท่าที่ปรารถนาเลยปรารถนาเท่าไหร่ก็ได้แต่ของสาวกเนี่ย แสน ชาติบ้าง หนึ่งกัปบ้างหนึ่งสังวัตกัปบ้างสิบวิวัตกัปบ้างอะไรเงี้ยคือเลยกว่านั้นเขาไม่รู้ เรื่องนี้จะตรัสไว้ในเรื่องของทิฏฐิหกสิบสองนะครับ ซึ่งทำให้คนพวกนี้มาบัญญัติทิฏฐิแบบนี้แบบนี้แบบนี้ขึ้นมา เช่นพวกหนึ่งเนี่ย เขาเคยเป็นเทวดาเกิดมาแล้วก็ตายจากเทวดามาแล้วก็เห็นเทวดาที่ ยังไม่ตายยังมีอายุขัยอยู่ พอตายมาแล้วเป็นมนุษย์ เขาได้มาเป็นนักบวช นะ มาเป็นนักบวชแล้วเขาทำสมาธิได้แล้วเขาระลึกถึงชาติก่อนได้เขาเห็นว่าชาติก่อนเขาเป็นเทวดา แล้วตายลงมาแล้วมีเทวดาที่ยังไม่ตายเขาจึงมาบัญญัติว่าอัตตาบางอย่างเที่ยงอัตตาบางอย่างไม่เที่ยง อ่า เพราะญาณอย่างรู้เขาไม่สุด มองไม่ออกว่าไอ้ที่ยังไม่ตายเดี๋ยวมันก็กำลังจะตายต่อไปนี่ไงเนี่ย นี่คือการบัญญัติทิฏฐิขึ้นมาตามแบบของตน ก็ไม่ต่างกับพระที่สายปฏิบัติที่เฉพาะส่วนที่ไม่ได้ศึกษาคำตถาคตนะครับ